ถ้าใครกำลังเดินทางมาอเมริกาช่วง3 ชั่วโมงโดนตม.กักตัวนะ ไม่อยากโดน ส่งกลับต้องดูคลิปนี้นะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Do It With Waew อีกแล้วนะคะ กับสภาพอากาศวันนี้ลบอยู่ที่-3 องศาหิมะที่ทุกท่านเห็นข้างหลังนี้นะคะ อันนี้คือไม่ใช่หิมะนิ่มๆแล้วนะคะ ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วก็หนาวมากเลยนะอยากเก็บบรรยากาศแบบนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะคะก่อนไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แววทำคลิปต่อๆไปและผู้ชมทางบ้านได้ส่งเรื่องราวมาหาแววนะคะว่า3 ชั่วโมงโดนตม.กักตัวขอเท้าความก่อนนะคะว่าคุณเอคือใคร คุณเอนะคะ คุณเอเป็นนามสมมุติก็คือเป็นผู้ชายนะคะ ที่เดินทางมาจากประเทศไทยนะคะ คุณเอใช้วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เดินทางครั้งแรกมาอเมริกาเลย แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือคุณเอไม่ได้เดินทางมาคนเดียวเดินทางมากับเพื่อนสนิทหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนผู้หญิงนะคะ มาด้วยกันนะคะแต่ว่าเพื่อนของคุณเอเนี่ยเขามาเรียนที่อเมริกาหมายถึงว่าเขาอะมาเรียนอยู่แล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าเดินทางกลับไปเมืองไทยไปทำธุระส่วนตัวนะคะ แล้วก็หลังจากทำธุระเสร็จเพื่อนคุณเอก็เดินทางกลับมาอเมริกามาเรียนต่อเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคุณเอก็ เดินทางมาพร้อมเพื่อนเลยก็คือใช้ช่วงโอกาสนี้ค่ะ มาท่องเที่ยวเพราะว่าช่วงนี้คนน้อยคุณเอก็เลยตัดสินใจเดินทางมาพร้อมเพื่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราว การ แชร์ประสบการณ์3 ชั่วโมงนะคะ กับตม.อเมริกาดูว่าคุณเอเจออะไรแล้วเอาตัวรอดยังไงอนุญาตอ่านข้อความที่คุณเอส่งให้นะคะ สวัสดีครับคุณแววของผมเขากักตัวทั้งสายการบินที่มารอบเลยมารอบนี้เลย ไม่แน่ใจเพราะเหตุผลอะไรก็คือ ทั้ง สายการบินที่มาพร้อมกับคุณเอนะคะ โดนกักตัวหมดเลย แต่ผมโดนถามเยอะสุดครับ นานสุดครับ คำถามแรกเลยนะคะ ที่ตม.ถามคุณเอนะคะ ก็คือมาจากไหนมาทำอะไร ทำงานอะไร ทำไมมาช่วงนี้ แล้วเขาก็ถามว่าเรารู้จักชื่อพวกนี้ไหม หมายถึงว่าเขาให้เป็นชื่อคุณเอมาแล้วให้คุณเอดูอะค่ะ แล้วก็เขาถามคุณเอว่ารู้จักไหม ซึ่งคุณเอก็ตอบว่าไม่รู้จัก เพราะว่าเขาไม่รู้จักจริงๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ขอดูมือถือของคุณเอ คุณเอก็ให้มือถือไปนะคะ แล้วก็ ไม่ดูนะคะ สรุปคือตมขอแต่ตมไม่ดูนะคะ แล้วตมก็ถามวนไปวนมาว่าคุณเอทำงานอะไร สักพักก็ ถามอีกว่าอยู่กี่วันกลับวันไหนนะคะ อีกรอบนะคะ หลังจากนั้นคุณเอก็โดนส่งตัวนะคะ ไปห้องเย็นหรือว่าห้องดำที่เพื่อนๆรู้กันนะคะ ทางคุณเอก็บอกว่าคุณเอไม่กลัวอะไรหรอกเพราะว่าคุณเอพูดความจริงไม่ได้มีอะไรหรือความลับอะไรต้องเก็บไว้นะคะ คุณเอก็บอกว่า ผมมาเที่ยวมาเดือนครึ่งมากับเพื่อนแล้วก็มาพักกับเพื่อนนะคะเขาก็ถามต่อว่าเพื่อนชื่ออะไรเขาก็ให้คุณเอเขียนชื่อเพื่อนนะคะ แล้วเขาก็ถามต่อว่าเพื่อนอยู่ที่ไหน ผมบอกว่าเพื่อนออกไปรอข้างนอกแล้วคือหลังจากนั้นเขาก็เลยเดินไปถามเพื่อนคุณเอนะคะ คือพอเขาไปเดินไปถามเพื่อนคุณเอเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับมาหาคุณเอนะคะ แล้วก็มาถามคุณเอว่าเพื่อนของคุณเอเนี่ยทำงานกับพ่อคุณเอใช่ไหม ซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นคำถามที่โกหกมากๆค่ะ คุณเอบอกว่าผมไม่ได้บอกแบบนั้น เขาจะถามย้ำๆถามหลอก แต่ถ้าเราพูดความจริงก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ เขาถามมาว่ามาทำไมช่วงนี้ คุณเอก็ตอบไปว่า เป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอคนน้อย เพราะว่าคุณเอชอบถ่ายรูปไม่ชอบแบบว่ามาเที่ยวช่วงคนเยอะๆ เพราะช่วงนี้คนน้อยเลยมาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขาจะถามวนไปวนมาเรื่อยๆนะคะ เป็นชั่วโมงเลย แต่ถ้าเราพูดความจริงประวัติดีไม่มีอะไรนะคะ เขาส่งกลับเรากลับไม่ได้ไม่ต้องกลัว อันนี้คือคุณเอส่งมานะคะ ว่าอ่านจากข้อความคุณเอนะคะ คุณเอฝากมาด้วยนะคะสำหรับเอกสารการเดินทางช่วงวันที่10คุณเอน่าจะมาถึง13ใช่13กุมภาที่ผ่านมานะคะ คุณเอเตรียมอะไรบ้างก็จะมีประกันการเดินทางค่ะ เอกสารรับรองการทำงานนะคะ ตั๋วกลับแพลนเที่ยว คุณเอบอกว่าตม.เขาไม่ขอดูอะไรสักอย่างเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเอจะหยิบให้ตม.ก็ไม่ดูเลยนะคะ
แววขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าเคสคุณเอตม.จะไม่ขอดูเอกสารเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องเตรียมนะคะ ทุกการเดินทางเราต้องมีเอกสารให้พร้อมให้มากที่สุดพร้อมเสมอที่จะให้ตม.ตรวจ เพราะเราไม่รู้เลยว่าตม.แต่ละที่เขาจะมีกระบวนการสัมภาษณ์แล้วก็ตรวจสอบเรายังไงนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
สิ่งที่ว่าสรุปได้ในการเดินทางของคุณเอคือ 1 เราต้องพูดความจริง ซึ่งเป็นความจริงที่เราจำได้ถูกไหมคะ การที่เราพูดความจริง การที่เรามันเป็น จิตวิทยาในการสอบสวนในการจับเท็จอยู่แล้วค่ะ ถ้า เขาถามซ้ำๆคำถามเดิมๆเหมือนเรา ถ้าเราตอบความจริงเราจะจำได้เราจะคำตอบเราจะเหมือนเดิมทุกครั้งไม่ว่าเขาจะถามเราเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราโกหกนะคะ เราจะจำคำตอบไม่ได้นี่คือ กระบวนการสอบสวนของทางตมหรือว่าทางหน่วยงานของตำรวจนะคะ แล้วก็ สิ่งที่แบบไม่ต้องกังวลเลยคือให้มั่นใจไว้อย่าตอบวกวน อย่าตอบแบบ งงๆนะคะ อันนี้คุณเอฝากไว้แล้วก็อย่ากลัวเหมือนที่คุณเอบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ก็คืออย่าไปกลัวก็ให้มั่นใจเอาไว้นะคะ ในที่สุดคุณเอก็ผ่านมาได้ขอบคุณเรื่องราวจากคุณเอมากๆนะคะ ว่าคิดว่าเรื่องราวนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้มากๆเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ สามารถกดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคนที่คุณรักคนที่รู้จักแฟนคุณหรือเพื่อนคุณที่กำลังวางแผนเดินทางมาอเมริกานะคะ จะได้เตรียมตัวตอบคำถามตอมยังไงก็ฝากช่อง Do It With Waew ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย